โอเคก่อนอื่นนะคะ
ได้
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วก็
แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ grand opening ของ SMXR นะคะ cushion ใหม่ของเราค่ะ
ใช่ค่ะก็ cushion ของเรานะคะก็เป็นเนื้อที่นี่แหละค่ะตอนนี้ร้อนไหมคะทุกคนร้อนใช่ไหมเหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้เลยค่ะดูสังเกตหน้าเราไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะก็จะเป็น cushion ที่เหมาะกับผิวคนไทยค่ะปกปิดติดทนแน่นเนียนไม่หนานะคะ
อือฮึ ใช่ เอามาหน่อย cushion อะข้างในอะเออเอามาดูหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เลยอ่ะคุณอา CEO ใหญ่
แนะนำตัวก่อนละกันค่ะอาชื่ออาแล้วกันนะคะโอเคค่ะ
เออ
ปกติอาทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรดา hair care skincare อยู่แล้วค่ะทำมา 18 ปีนะคะ แล้วก็งานนี้ก็คือเรามาร่วมกันกับครูจอยครูโรสค่ะ เป็นหุ้นส่วนกันนะคะ ก็เราก็รู้จักกันมา 10 กว่าปีแล้วเนาะครูเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็แบบเหมือนเริ่มจากการเป็นหนูเป็นลูกศิษย์คุณครูก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้จักกันมานิสัยใจคอแบบทุกคนเราเข้ากันได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำธุรกิจร่วมกันหนู
ใช่
เรียกให้เรียกแทนเลยว่าหนูอีกละคืออาเนี่ยก็คือ
ก็ยังหน้าเด็กอะค่ะ
อาเป็นคนที่แบบว่าโอเคเรื่องทำธุรกิจอาแบบค่อนข้างจะมีประสบการณ์เนาะส่วนเรื่องของ makeup นะคะ ก็คุณครูแน่นอนผ่านมากี่หมื่นคนคะครูบอกสิ
ก็ 12 ปีอ่ะก็เป็นหมื่นคนแล้วนะคะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ทำงานนะคะ
12 ปี ใช่ค่ะหลักหมื่นคน
แล้วการทำงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ มันทำให้เราได้เรียนรู้เรื่อง skin type นะคะ มันทำให้เราได้แบบว่า ผลิตภัณฑ์นี้ออกมาจากประสบการณ์จริงของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะ SM Academy ของเรานะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแต่งหน้าร่วมกับคุณอาค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านสกินแคร์18 ปีก็เลยนำความรู้เหล่านั้นนะคะทุกคนมาผสมผสานกันในแล้วต้องแต่งหน้าทุกวันแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราต้องบำรุงไปด้วยเลยดีกว่าไหมจะได้ทั้งแต่งหน้าสวยแล้วก็ผิวสวยไปด้วยในตัวนะคะก็ฝากแบรนด์ของเราด้วยนะคะ SMR ค่ะ cushion ตลับแดงของเราค่ะ
ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยเหมาะกับพี่ๆทุกคน
ใช่
พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะคะออกออกแดดนะ
ใช่เลยค่ะ
อันนี้มี SPF 35 PA บวกบวกบวกนะเออแต่ว่าวันนี้ทุกคนได้นะ
ได้เลย ใช่ค่ะ
มี target เฉพาะไหมคะ
เดี๋ยว
จ้ะ
ว่าเราทำมาเรามุ่งไปที่ target ไหนอะไรยังไงอะ
จริงๆ target ก็เป็นสำหรับคนที่ชอบการชื่นชอบการแต่งหน้า ชื่นชอบการแบบเขาเรียกแต่งหน้าสบายๆ แต่งหน้าง่ายๆ คือเหมาะกับ user ทั่วไปจริงๆ
ใช
คือ
ใช่
่
เราเป็น professional ที่ทำ product ออกมาก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าต้องเน้นว่าคุณต้องเป็น professional นะถึงจะใช้ได้ค่ะ จริงๆ target ของเราคือคนทั่วไปเลยที่แบบอยากที่จะมีผิวที่สวยแบบดูแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าของเราก็คือแบบเป็น semi matte ก็คือไม่ได้แบบ full coverage ขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นแบบที่สามารถทาในชีวิตประจำวันได้ แต่ถ้าอยากจัดแน่นจัดเต็มเหมือนพวกเราวันนี้เราก็จะตบกันประมาณ2 รอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
สองรอบค่ะ ใช่ค่ะ
คาดหวังยอดขายไว้ยังไงบ้างคะในล็อตแรกเป็นถึงเป็นล้านเลยไหมคะ
โอ้โหล็อตแรกก็ต้อง
ก็ต้องเป็นล้านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า
8หลักนะคะ
ใช่ เพราะว่า MOQ ของเราก็ไม่น้อย แต่คิดว่าตอนนี้ก็คือไปครึ่งทางแล้วเนาะเราเปิดตัว
ใช่ค่ะ ครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้ว
ได้เดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนกว่ายังไม่2 เดือนเลย
ใช่
ไปครึ่ง
ครึ่งทาง
ค่ะ
ทางแล้วค่ะ
แล้ว
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการเตรียม repeat order แล้วก็วางแผนทำ launch new product แล้วด้วย เพราะว่าเราคงไม่ได้มีแค่ cushion อย่างเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีสินค้าต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีมากค่ะตอนนี้
เป็นไปตามคาดหวังไหมคะว่าแบบเราจะเปิด
คือ
บอกเลยว่า
ตัวแล้ว
จะบอกว่าตอนแรกอะ
เข็มขัดยาวเข็มขัดยาวเกิน
เกินคาด
เกินคาดเกินคาดค่ะเพราะว่าทุกคนรอคอยมาก
คาดใช่ค่ะ
คือพอแค่ครูโพสต์คลิปปุ๊บ ทุกคนก็มาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ใช่
พอเวลาที่คลิปออกพอเวลาที่ของออกมา ปุ๊บทุกคนก็คือซื้อกันแบบซื้อกันไวมาก
ใช่นะคะทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งในสถาบันด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ ถ้าเปรียบเทียบ cushion เราเหมือนลูกช้างอ่ะ เพราะเราตั้งท้อง cushion เรามา2ปีทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็ฟูมฟักลูกสาวตัวเล็กๆของเรานะคะ เพื่อให้ออกมารับใช้สังคมจริงๆค่ะทุกคนจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆนักข่าววันนี้ได้ลองแน่นอน แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ประสิทธิภาพความปังของ cushion ของเรานะคะ
เนี่ยเราเล็งไว้แล้วนะเราเล็งไว้แล้วนะ
ว่าใคร
<laughs> เล็งเลือกเบอร์ให้แล้ว
เราเลือกสีให้ด้วย เพราะว่าเราไม่ให้พี่ๆไปแบบว่า
ใช่
คือเราต้องให้เหมาะกับพี่ๆจะได้แบบเอาไปใช้ได้จริงเวลาออกงานเวลาทำงาน
ใช่ ถูกนะคะจากนักข่าวกลายเป็นดารา
อ่า
นี่คนนี้บอกว่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่าเอ้ยครูโรสครูจอยขึ้นแท่นเป็น influ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมใช
อย่างนี้เป็นยังไง
่
ใช่
บ้างครูตรงนี้ได้เอามาช่วยใน part ธุรกิจกับพี่อาร์ยังไงบ้าง
โอ้โห ก็ทำคลิปแค่เนี้ยค่ะ เสียงเงินล้านค่ะ ก็อย่างที่บอกเราก็เป็น content creator ด้วยก็สามารถเอาในส่วนตรงนั้นนะคะมาทำคลิปวิดีโอ
ใช่
แล้วก็ cushion ของเรามันก็เลยไปได้เร็วแล้วก็ปังด้วยแล้วค่ะ แล้วพอคนคือสำคัญน่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าคนซื้อไปลองมันสำคัญว่าซื้อไปลองแล้ว มันดีจริงอย่างที่เราโปรโมทหรือ
กลับมาไหม
ใช่แล้วที่เราทำคอนเทนต์น่ะก็คือเราทำกับ
เปล่า
คนธรรมดาแม่ค้าเขาขายข้าวโพดปิ้งมั่งอะไรก็คือบุคคลที่เขา
ใช่ เอ๊ะอาชีพต่อไปยังไง
อาชีพต่อไปนักข่าวสำนักไหนนะคะนั่นแหละนะคะก็คือเราใช้กับผิวแบบว่าจริงๆเลยที่เขาแบบว่าออกแดดทำงานตามปกติเลยนะคะเราก็ทำให้ได้รู้ว่าประสิทธิภาพของ
ก็นักข่าวหรือเปล่า เออนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
cushion ของเราเนี่ยได้ตรงตามโจทย์ที่เราต้องการจริงๆ
ใช่ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าสังเกตแบบคลิปวิดีโอเราส่วนใหญ่จะเอาแบบอาชีพหลากหลาย แต่ว่าใครที่อาจจะเคยถอดใจจากความสวย ขอให้กลับมาลอง cushion ของเราแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเรามันผิวสวยได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
พี่อาเป็นไงครับพอ
ขอเสริ
จากลูกศิษย์มาเป็นหุ้นส่วน
มนิดนึงด้วยความที่อาทำธุรกิจเนาะแล้วก็อามีทีมงาน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็ในเรื่องของ develop product หรือว่าการimport อะไรต่างๆ แล้วก็การ manage เรื่องของหลังบ้านช่องทางการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาประกอบกับที่คุณครูเนี่ยมีความเก่งครูเป็น creator เรื่องของ content เรื่องของ marketing ครูเก่ง แล้วเราก็เอาจุดเด่นของเราสองคนเนาะที่มีเนี่ยมารวมกันมันก็ทำให้ทีมของเราอะแบรนด์ของเราอะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่เรามีเนาะก็คือว่าครูทำคอนเทนต์ออกมาคือปังทุกคลิป
ใช่
แล้วก็ใช้ cushion ของเราจริงๆ แทบจะทุกคลิปเลยถ้าพี่ๆสังเกตเห็นนะคะ แล้วก็ไวรัลแทบจะทุกคลิปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ product ต่อไปเล็งอะไรไว้คะกระซิบได้ไหมเอ่ยพี่อา
ใช่ เล็งไว้เหรอจริงๆเรา
ใบ้ได้ไหมอ่ะ เอ๊ะอะไรนะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ คือตอนนี้เรา develop ไปเยอะอยู่นะครูแต่ว่า
อะไรนะ อะไรที่อยู่บนตาแต่ว่าอยู่ใต้หน้าผากอะค่ะ
คือเรา dev ไว้เยอะ แต่ว่าตัวไหนอะที่จะถึงคิวก่อนอะมันขึ้นอยู่กับว่าตัวไหน
<laughs>
test ผ่านก่อน
ใช
แล้วก็
่
stability คือต้อง stay เนื้อด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ย่
ใช
ทำดีเอามาขายแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ เราต้อง stay เนื้อใช้เวลา 30 วัน 45 วัน 60 วัน พอเนื้อผ่านแล้วคุณภาพเป๊ะแล้วเราถึงจะนำออกมาขาย ทีนี้ขึ้นอยู่ว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนใช่
ใช่ค่ะ
เพราะเรา dev ไว้เยอะมาก
จริง
ใช่ค่ะ
ค่ะนักเรียนที่มาเรียนก็จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์
ใช้ทุกคนค่ะ
แน่นอน
ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละคนก็ช็อปกลับไปไม่ต่ำกว่า 3-4 ตลับค่ะเพราะ
ค่ะ
ใช่
ว่ามาเจอตัวแม่ตัวมัมแล้ว
ค่ะอ่ะค่ะ
ครูบอกว่ากระซิบว่าแบบบางคนเอามาแล้วแหละ แล้วก็เขาก็แบบซื้อมาก็แพงแพงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แต่แบบ
่
เหมือนเขาตัดสินใจง่ายมากที่จะเลือกใช้ของเราในราคาแค่แบบหลักร้อยเขาบอ่กว่าหนูไม่น่าเชื่อเลยว่า
ใช ค่ะ
cushion ครูจะแบบแค่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกอันนี้เราก็รู้สึกภูมิใจนะ
จริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับระยะเวลาที่เรา develop มาแล้วแบบคุณภาพลูกค้าเขาแบบ confirm ให้แบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายครูฝากหน่อยค่ะ Sister Makeup ค่ะ เดี๋ยวให้พี่อาฝาก cushion
ได้เลยค่ะนอกจาก
ได้ค่ะ
Sister Makeup ของเราจะวันนี้ก็เปิดตัว cushion แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกอย่าเพิ่งถอดใจกับความสวยนะคะ เราก็สอนแต่งหน้าด้วยค่ะทุกคน ใครที่ไม่มีพื้นฐานหรือแบบเฮ้ยจะแต่งหน้าไปออกงานแต่งหน้ารับปริญญา ต้องเสียตังค์ทีละหลาย ๆ พัน มาเรียนครั้งเดียวค่ะทุกคนตกเฉลี่ยวันละ2 บาท
ใช่
วันละ2 บาทนะทุกคน
เพราะว่าเรามีอายุที่ยืนยาวนะเราต้องเฉลี่ยของเรานะคะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
สวยตลอดชีพเรียนหนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับอาฝาก cushion เนาะจริงๆ cushion ของเราก็เป็น cushion ที่ใช้ได้แบบทุกๆวันนะคะขึ้นอยู่กับว่า
ถือหน่อยอ่ะ
ขึ้นอยู่กับว่า <laughs> เราจะเลือกใช้งานไหนถ้าเป็น everyday use ก็ตบเบาๆก็สวยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะใช้ในช่วงแบบแต่งหน้าออกงานแบบพวกเรานะคะก็ตบประมาณ2รอบเหมือนที่อาบอกเมื่อกี้เนาะก็ของเรามันเป็นมากกว่า cushion ธรรมดาเพราะเราใส่ skincare เข้าไปใน cushion ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องกันแดดเหมาะกับบ้านเราอยู่แล้วเรื่องติดทนกันน้ำกันเหงื่อเห็นไหมคะว่าหน้าเราเหงื่อไหลแต่ว่า cushion ไม่ได้ไหลตามมาก
ใช่ อุ๊ย cushion ไม่ติดทิชชู่เลยอ่ะ
นะคะก็คือฝากพี่ๆไว้ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่อาเชื่อว่าประสบการณ์นะคะของเราไม่ใหม่อย่างแน่นอนนะคะก็ฝากติดตาม SMXR ด้วยนะคะว่าจะออก product อะไรในอนาคตค่ะ
ใครที่อยากซื้อช่องทางไหนบ้างคะครู
ช่องทาง
ช่องทางนะคะถ้าใครที่มาเรียนแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะก็สามารถซื้อกับ
อ่า
Sister Makeup ที่โรงเรียนได้เลยเนาะ
ใช่ แวะมาก็ได้
ใช่ค่ะแวะมาก็ได้ค่ะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะเราก็จะมีใน Shopee Lazada นะคะ TikTok นะคะแล้วก็มีใน Facebook ด้วยค่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะประมาณ 2-3 เดือนให้หลังจากนี้อาจจะมีลงในร้าน beauty บางร้านด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่
อ่า
contact กันอยู่แล้วก็เราคิดว่าเราอยากทำตลาดออนไลน์ให้โตก่อนแล้วเป็นที่รู้จักหลังจากนั้นเนี่ยการกระจายเข้าสู่ตลาดที่เป็นตลาดร้านค้าทั่วไปออฟไลน์เนี่ยก็คือก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเราใช่ค่ะจากประสบการณ์นะคะ
ออฟไลน์ อืม
ขอฝากด้วยนะคะทุกคน
ขอฝากด้วยค่ะพี่ๆก็ขอบคุณพี่ด้วยค่ะวันนี้
SMR ตลับแดงนะคะ
<laughs>